ลูกอายุ 1 ปีขึ้นไปแล้วคุณแม่เปลี่ยนนมให้ลูกนะคะ จากกินนมชงก็เปลี่ยนมากินนมกล่องหรือว่านม UHT แต่ผลปรากฏว่าหลังจากที่ลูกกินนมกล่องไปแล้วเนี่ยลูกอึแข็งลูกถ่ายยาก เราจะมีวิธีปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ การที่คุณแม่จะให้ลูกกินนมกล่อง UHT นะคะก็คือสามารถให้กินได้ตั้งแต่ลูกอายุ 1 ปีขึ้นไป การที่จะให้ลูกกินนะคะ คุณแม่กินนมกล่องเนี่ย คุณแม่นึกไว้เสมอว่า 1 ปีขึ้นไป อาหารครบ 5 หมู่เป็นหลัก หรือว่าอาหาร 3 มื้อเนี่ยเป็นหลักแล้วนะคะ นมก็เป็นแค่สิ่งรอง ให้คุณแม่ลองนะคะ ลองแบบนี้ถ้าลูกอึแข็งถ่ายยาก อันดับแรกก็คือลองเปลี่ยนนม ลูกของเราอาจจะกินนมแล้วไม่ถูกกับยี่ห้อนั้นนะคะอาจจะกินแล้วท้องอืดถ่ายยาก ท้องผูก ท้องเสีย ถ่ายเหลว ถ่ายบ่อย หรือบางคนเนี่ยอาจจะแพ้นมก็ ถ่ายเป็นเลือดเลยก็มีนะคะ สิ่งแรกที่จะเปลี่ยนก็คือลองเปลี่ยนนมยี่ห้อนั้นดูก่อนนะ อาจจะไม่ถูกกับยี่ห้อนั้นก็ได้ สิ่งที่2นะคะก็คือเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยสามารถรับประทานผลไม้อาหารกากใยนะคะที่มีไฟเบอร์สูงๆเนี่ยได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะให้กินนมกล่องอันเดิมไปก่อนนะอาจจะอยู่ในช่วงการปรับเปลี่ยนจากนมชงมาเป็นนมกล่องแล้วคุณแม่เพิ่มปริมาณพวกผักหรืออาหารที่มีกากใยให้มากขึ้นนะคะ เพราะบางครั้งอย่านึกแต่ว่าเอ๊ะกินนมกล่องแล้วไม่ถูกท้องผูกท้องอืดอาจจะคุณไม่ให้ลูกกินผักเลยนะควรที่จะเพิ่มปริมาณพวกผักพวกไฟเบอร์ให้มากขึ้นนะเพราะว่าเด็ก 1 ปีขึ้นไปอาหารเป็นหลักแล้วนมเป็นรอง เราจะนมชงต่อก็ได้หรือนมกล่อง UHT ก็ได้ ถ้ากินแล้วสังเกตอาการยี่ห้อนี้ไม่ถูกก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อนะคะหรือเด็กบางคนเนี่ยอาจจะกินนมน้อยมากนะคะสำหรับนมกล่องเราก็ไม่ต้องกังวลนมก็คือให้แคลเซียมให้โปรตีนนะคะพวกแคลเซียมหรือโปรตีนเนี่ยเราหาได้จากอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะแคลเซียมก็เป็นไงคะพวกปลาเล็กปลาน้อย พวกปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะปลาซาดีนปลาอะไรต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายโปรตีนก็หลากหลายเลยนะคะไม่เพียงแค่นมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าลูกกินนมกล่องแล้วอืดแข็งถ่ายยาก 1 คือลองเปลี่ยนนม 2 คือเพิ่มปริมาณกากใยให้มากขึ้นนะ 3 ถ้ายังไม่ดีขึ้นอยู่ ก็ควรที่จะพบแพทย์นะแพทย์อาจจะให้ยาระบายอ่อนๆนะหรือว่าแพทย์อาจจะนำสวนก้น แต่เราไม่แนะนำให้การซื้อยามารักษาลูกเองหรือสวนก้นทุกครั้งที่ลูกถ่ายแข็ง เพราะไม่งั้นลูกของคุณจะติดยาระบายหรือว่าติดการสวนก้น ไม่กินยาระบายไม่สวนก้น ลูกก็ไม่ขับถ่ายนั่นเองค่ะ